สตูลต้อนรับคาราวานซุปเปอร์คาร์ Gumball สามพัน Rally รถหรูกระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยว ยังสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับเยาวชนสตูล ได้สื่อสารกับเจ้าของภาษาและเปิดประสบการณ์ จังหวัดสตูลคึกคักเป็นพิเศษ เมื่อขบวนรถหรูระดับโลกกว่า หนึ่งร้อย คัน ของ Gumball สามพัน Rally เดินทางมาถึงอุทยานแห่งชาติทะเลบัน อำเภอควนโดน สร้างสีสันและความตื่นเต้นให้กับชาวสตูล และนักท่องเที่ยวที่มาเฝ้ารอชม นายชาตรี ณ ถลาง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการประชาชน ให้การต้อนรับคณะนักแข่ง และผู้ร่วมเดินทางอย่างอบอุ่น มีการอำนวยความสะดวกด้านเอกสารผ่านแดนเป็นกรณีพิเศษ และจัดเตรียมอาหารท้องถิ่นรสเลิศไว้ต้อนรับ
ครับสุดยอดครับวันนี้ทีม Gumball Thailand มีรถทั้งสิ้น หนึ่งร้อย คันนะครับแล้วก็ผู้โดยสารทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ คน เป็นชาวต่างชาติทั้งหมดเลย เดินทางมาจากเวียดนาม กัมพูชามาที่ไทยแล้วก็จะไปมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์นะครับทุกคนเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นดาราเป็นอะไรนั้นเป็นผู้มีอิทธิพลเพราะฉะนั้นเมื่อเขามาในเมืองเราเมืองเราบ้านเราเนี่ยเขาก็จะมีแฟนคลับที่ติดตามซึ่งก็จะมีการถ่ายทอด โดยการไลฟ์ในช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ หรือ TikTok หรือ Twitter นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นภาพที่ประชาสัมพันธ์ออกไปได้ทั่วโลกนะเราโดยที่เราลงทุนน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่านักท่องเที่ยวจากต่างชาติก็จะมาบ้านเรามาเที่ยวบ้านเราจากการติดตามคนพวกนี้มากยิ่งขึ้นครับ
Gumball สามพัน Rally ปีนี้เป็นการเดินทางผ่าน ห้า ประเทศ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้แก่ เวียดนาม กัมพูชา ไทย มาเลเซีย และสิงคโปร์ ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมกิจกรรมการกุศลในแต่ละประเทศ และปิดท้ายด้วยการชมการแข่งขันรถฟอร์มูล่าวันสิงคโปร์กลางปี สองพันยี่สิบสี่ ในประเทศไทยคาราวานรถหรูได้ผ่าน สิบห้า จังหวัด ตั้งแต่ภาคตะวันออกไปจนถึงภาคใต้ สร้างสีสันและกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวตลอดเส้นทาง โดยมูลค่ารวมรถซุปเปอร์คาร์ทั้งหมดสูงถึง สามหมื่น ล้านบาท นอกจากความตื่นตาตื่นใจของขบวนรถหรู การมาเยือนของ Gumball สามพัน Rally ยังสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับเยาวชนสตูล นักเรียนจากโรงเรียนสตูลวิทยา สิบเก้า คน ได้รับโอกาสในการฝึกใช้ภาษาอังกฤษกับเจ้าของภาษา พร้อมทั้งแนะนำอาหารและวัฒนธรรมท้องถิ่นให้กับแขกผู้มาเยือน
แล้วเราต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นไงยากไหม
ก็นิดนึงค่ะมันมีความตื่นเต้นเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้กับชาวต่างชาติส่วนส่วนใหญ่ก็จะคุยกับอาจารย์ในห้องอะไรแบบนี้มากกว่า
คิดว่าได้อะไรบ้างจากวันนี้
หนูได้ความมั่นใจค่ะหนูรู้สึกว่าได้ความมั่นใจจากการที่เราได้คุยกับชาวต่างชาติอะไรประมาณนี้มันถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆแล้วก็ได้เห็นอะไรดีๆด้วย
โอ้ถูกถูกใจทุกคันเลยครับ
ใจเราที่สุด
แต่ว่าที่มันสุดๆจริงๆเนี่ยก็คือ Koenigsegg เลยครับ
เป็นยังไงคะคันนั้น
มันเป็นรถที่ว่าเร็วที่สุดในโลกครับ ซึ่งผมไม่คิดว่าจะมีอยู่ในประเทศไทย ก็มาได้มาเห็นตัวจริงวันนี้ก็ สุดๆแล้วครับ คันนี้ผมที่ผมชื่นชอบเลยคือมันเป็นตำนานครับ เนื่องจากมันเร็วมาก แต่มันก็อันตรายมากเช่นกัน ซึ่งมันต้องใช้ความระมัดระวังในการขับขี่อย่างมากครับ
การต้อนรับคณะ Gumball สามพัน Rally ในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของจังหวัดสตูล ในการรองรับนักท่องเที่ยวระดับโลกแต่ยัง
โอเคค่ะ thank you.
แต่ยังเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวและวัฒนธรรมท้องถิ่น สู่สายตาชาวโลก ซึ่งคาดว่าจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดสตูลในระยะยาว ด้วยความสำเร็จของงานในครั้งนี้ จังหวัดสตูลหวังว่าจะได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมากขึ้นในอนาคต เพื่อมาสัมผัสความงามของธรรมชาติ อาหารอร่อย และมิตรไมตรีของชาวสตูลด้วยตัวเอง อย่าลืมกดติดตามส่องใต้นิวทุกช่องทาง แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารจังหวัดสตูล ส่องใต้นิวรายงาน